สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวอีสานสิพามาเบิ่งอันส้มปลาเด้อจ้าพี่น้องที่สาวอีสานลงคลิปเฮ็ดมื้อนั้นจ้ามันครบ3คืนแล้วมื้อนี้สาวอีสานสิพามาเบิ่งจ้า นี่จ้า แต่ว่าสาวอีสานได้ตักไปครึ่งนึงแล้วเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่า ตักไปให้น้องๆเขา กินแก้มเบียร์จ้า เลยลืมข่าวว่าสิถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เลยมาเฮ็ดใหม่จ้านี่จ้า สาวอีสานซิมแล้วแซ่บจ้า อันน้ำมันออกแล้วนี่จ้าพี่น้อง3คืนน้ำมันออกก็แสดงว่ามันเป็นแล้วจ้า นี่จ้า แล้วเนื้อปลาก็ แข็งเป๊กเลยจ้าพี่น้องนี่ แข็งเป๊กเลยจ้ะเอาช้อนจักลง เหนียวแข็งจ้าแสดงว่านี่คือมันเป็นจ้าแล้วก็ สาวอีสานซิมแล้วแซ่บจ้ะ นี่ ถ้ามันเน่ามันก็สิเป็นเหลวๆเนาะจ้ะ นี่ล่ะ สาวอีสานเลยมาถ่ายให้เบิ่งจ้ะบัดนี้นี่คือมันเป็นแล้วจ้ะครบ3คืนแล้วสาวอีสานมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งว่ามันเป็นแล้วจ้ะ สาวอีสานได้ตักไปให้เขาเจ้ากินแล้วจ้ะ ตักไปให้น้องเขากินแก้มเบียร์จ้ะ แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวอีสานก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ามาอัปเดตตอนมันเป็นให้เบิ่งจ้า สวัสดีจ้า